สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการทำบ้านกระดาษค่ะ เป็น pop-up นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นะ ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่คือบ้านแสนสุขค่ะ นะคะ แล้วก็มาดูอุปกรณ์กันเลย อย่างที่หนึ่งกรรไกรค่ะ สองกระดาษสีค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นกระดาษเปล่าก็ได้นะคะ กระดาษห่อของขวัญก็ได้ค่ะ จะใช้เป็นกระดาษห่อของขวัญ กระดาษค่ะ จะเป็นกระดาษแข็งหรือกระดาษอ่อนก็ได้นะคะ เราเลือกใช้กระดาษนี้สองแผ่นค่ะ สองแผ่นนะ อย่างที่สามสีค่ะ จะใช้เป็นสีน้ำ สีไม้ สีอะไรก็ได้นะคะ สีเทียน สีชอล์กอะไรก็ได้ค่ะ เราเลือกใช้เป็นสีไม้ค่ะ อย่างที่สี่เทป หรือว่ากาวก็ได้นะคะ อย่างที่ห้าปากกาค่ะ เมจิก หรือว่าอะไรก็ได้นะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลย อันดับแรกนะคะ ให้พับกระดาษ เดี๋ยวแป๊บ ให้พับกระดาษนะคะ
มีเปล่าตัง
เป็นอย่างนี
อีกคน
้
ตรงนี้เอาเงินในกระเป๋าไว้ให้
พอพับได้อย่างนี้ แล้วก็ตัดค่ะ กล้องจีล้ม
น้องเล่นทำไมนี้
มือเต็มมาเลยหมดแล้ว
มันอาบไปแล้วรอบนึงอ่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็
งั้นเอาลูกเซ็ตตัวล้างหน้า เรื่องมากเรื่องเขาเรื่องมาก
ค่ะแล้วก็ ตัด แล้วก็ตัด
เอามาล้างหน้าเช็ดตัวเช็ดตัวแล้ว
ตัดเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็
ดูด้วยน่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเสื้อผ้าให้ลูกไปแล้ว
ดันเข้ามา
เอ้ยนิ้วมันเก็บยังไงเนี่ย
ฮะ
อ๋อมันเก็บ เห็นไหม
ดัน ดัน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 
ดูคอด้วยน่ะ
ดัน ดันดัน
เริ่มเปื่อยอีกแล้วนี่แหละกูไม่ได้ดูแล้วอ่ะ
อันนี้นะก็จะเป็นแบบนี้
มันก็อาบน้ำอาบท่าอะไรที่โซ่มนี่แหละในวันๆน่ะ
ตายแล้ว ทางมันอาบ
นอนซะสมานอนนอนเอานอน
นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ
พอมันอาบแล้วมาบังคับให้มันอาบน้ำบ้าเปล่า
เปิด มาอย่างนี้นะ
เพื่อนมันนอนอย่างเดียวเลยสัตว์ต้องพานอน
ได้แล้ว
อาบอ่ะ
ให้กิน
แล้วก็เอา
นอนเที่ยเลยนักหนา
สี
มึงเปิดทีวีนะ
สี สี สีนะคะมา
โยโคลินโดเป็นรองเยอะนะครับ
วาด เป็นประตงประตูอะไรก็ว่าไปนะ
ดูหน่วยก้านเดี๋ยวดูครับ กันกันตาเซีโอขยับ
เออพ่อพ่อ
จดจ้องนี่ครับหมัดขวาสองหมัดนี้โดนอ้าว
อ่าประตู
นับเลยครับนั่นแหละครับโอ้โห นี่ครับ
คือกติกามวยสากลสมัครเล่นนี่ไม่ใช่โดนแบบ
อ
เปลี่ยืนไปเปลี่ยนอยู่นะครับเหมือนมวย
มใครเอาให้เล่น
แม่นมาก
คนอาชีพเลยนะครับ
ก็วาดเป็นประตู
ตัดลำตัวครับ
แต่ดูแล้วยังมีเวลานะครับที่จะเผด็จศึกได้ครับโอ้
หน้าต่าง
หนักด้วยนะครับ กันตาซิโอ นะครับ
ประตูหน้าต่างเออ
อืมการสูง กันตาซิโอลุยสองหมัดนี้โดน
เสร็จแล้วเราก็ยังดูเหมือนว่าค่ะ
คอลินโดกับติโมเลสเต
บ้านยังดูโล่งๆอยู่
ต้อมไปหมดครับ
เราก็จะมาวาดต้นไม้
กันตาซิโอ เดินเข้าหาท้องครับหน้า
ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
โอ้โห หนึ่งนาทีครับ
อันนี้เราวาดด้านมันก่อนนะคะ แล้วก็มาวาดอีกด้านนึงค่ะ
นี่ครับ ซ้ายกับต่อยจะต่อยขวา
โอเคนะคะแล้วก็ เอาสี เขียว
ยุบไปนิดนึง
มาวาดนะคะเป็นใบค่ะ
อ่า จะดีมีโอกาสไม่ครบยกนะครับกับ ท้อง
ก็อุ๊ย
ขวา บน
กล้องตีลังกานะคะ
ต่อย กาดแน่นมาก
ขออภัย สุดๆกล้องตีลังกา
นี่ครับมา
เมื่อกี้ใครไปโดนอะไรมาก็ไม่รู้นะ
ซ้าย ซ้ายขวา
เสร็จปุ๊บ
โอ้โห
นะคะ แล้วก็เอาสีดำเหมือนเดิมนะคะ
ต่อยสบายเลยครับกันตาซิโอ
อ่ะ
โอ้โหต่อยสบายจริงๆครับมาดู
ถ้า ก็
เลือกเลยครับเลือก
วาดนะคะเป็นก้อนเมฆ
ถือว่านวมๆไปก่อนนะครับแต่ว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับคนนี้แม่
นะ ก้อนเมฆน้อยใหญ่
คู่ชกห่างชั้นเลยครับ ดูครับ นี่ครับสองหมัดนี้
น้อยใหญ่ก็วาดไปเลยนะคะ
อืมเลือกต่อยครับ ซ้ายนำจิ้มจิ้ม
ต่อไปก็สีแดง
เขาบอกว่าผมเป็น หาว่าพวกเราอ่อนแอ
ต่อไปก็เอาสีแดงนะคะ มาวาดเป็น
แล้วว่าเราอ่อนแอ
พระอาทิตย์
ข้าจะเจ็บคอนะ
กลมกลม
พูดแค่เหี้ยหน่อย
นะคะกล้อง
ยิ่งเป็นแผลเข้าเลยแผลมันหายไปแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
นะแล้วก็ วาดเป็นหญ้า นะ เสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะมาตัดเป็น ตัวนี้เป็นสามเหลี่ยมนะ
ดูไม่เป็นอ่ะ
พี วี ซีท่อน้ำไทย
นั่นหมดอ่ะพังหมดอ่ะ
ลุ้นโชคสองต่อกว่าสามล้านบาทกับ Planet Com ซื้อชิ้นไหนก็ลุ้นโชคสองต่อ ต่อที่หนึ่งลุ้นไอโฟน
เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะ
หกทุกเดือนต่อที่สองมิถุนายนลุ้น Benz เอ หนึ่งแปดศูนย์
เราก็จะมาลองวัดด
วันนี้ถึงยี่สิบเก้า มิถุนายน สอูงพันห้าร้อยห้าสิบแปด Planet Com
ยกสองครับ
วัดดูนะว่ามันได้หรือเปล่า
ห้าสิบถึงหกสิบกิโลกรัมไฟเวท
โอเคก็ได้นะแล้วก็
คู่นี้สายลมมาดีจากอินโดนีเซีย
มาลงสีกันเลยก็ระบายตามใจชอบเลย
ก็เจ้าของเหรียญเงินครับ
เสียงน้องอีกแล้ว
เมื่อสองปีที่แล้วนะครับแพ้ไฟโดทีมแล้วก็แพ้สายลมมาดีนี่แหละครับเดินหมัดเยอะ
เขาชาร์จแบตอยู่มันไม่รู้เรื่องไงเขาชาร์จแบตอยู่เขาชาร์จแบตอยู่เขาชาร์จแบต
ดีกว่าเยอะนะครับเดินเข้าหาครับ เลสเตอร์
ก็ขอระบายให้หมดก่อนนะ
ติมอร์เลสเตเป็นรองเยอะยกแรก
ค่ะนาก็ได้ระบายสีเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้
รุ่น หกสิบ กิโลกรัมวันนี้ก็มี สี่คู่เลยนะครับ
ขณะเราก็ได้
ก็ผู้ชนะ
ติดเทปเอาไว้ด้วยนะแล้วก็ให้ตั้งมันขึ้นก่อนนะอย่าเพิ่งแปะ
ทั้งสี่คู่จะได้เหรียญทองแดงแน่ๆ
ต้องตั้งด้วย อ่าแล้วก็พับมาลงอย่างนี้นะ
ยกเท่านั้นแหละครับเรียบร้อย
ไม่เท่ากันไม่เป็นไรค่ะแล้วก็
เงินสี่กิโลกรัมเรียบร้อยครับการบาซิโอจากฟิลิปปินส์ครับ
เอากระดาษนะคะอีกแผ่นหนึ่งอะ
มาเลเซียนักชกจากติมอร์เลสเตครับฟอรินโด
มาวาง วางอย่างนี้เลยนะ แล้วก็พับพับลงไปเลยแล้วก็ติดเทปนะคะขอไปติดเทปก่อน ขณะนั้นก็ได้ติดเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ทามันตกๆนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็จะมาเขียนกัน
เห็นแล้วเออแล้วพูดฝรั่งชัดชัดไหมพูดฝรั่งชัดไหมเนี่ย
อยากให้ได้กลิ่นห้องมากเลย
ไอ้ไอ้
เอออุปกรณ์มาครับ
มาเอานี่มาฟัง
ขณะเราก็เขียนว่า
เป็นเหมือนเดิมแล้วชาร์จแบต
บ้านอะไรก็แล้วแต่นะ
คราวที่แล้ว
อ่ะ
ครับผม ทำได้นะครับ
โอเค
Can you hear me?
Can you hear me?
แปลว่า กระป๋องคุณได้ยินฉันไหม
นี่นะคะ
กระป๋อง
มันมันคนละแคนกันมั้ง
ก็
อันนี้อะไร Can you hear me?
เปิดมา
ใช่
แขนคือแขนเนี่ยไม่ใช่ can
แทนกระป๋องอ่ะกระป๋องอ่ะ
can กระป๋องแปลว่า
เออมาขายกระป๋องอ่ะ
แปลว่า
กระป๋องคุณได้ยินฉันไหม
อ๋อ
ค่ะ บ๊ายบาย
อ่านว่าอ่านว่า